อ้าว
พอเทคเปิดก็ดึงยาวอยู่นะฮะ ก็ทดสอบอัตราเร่งให้ดูคร่าวๆนะฮะใน Accord G8 ประมาณนี้นะครับ แต่อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ ข้างในมีทั้งล้อทั้งยางทั้งเบรกทั้งโช้คนะฮะเขาเปลี่ยนยัดมาในรถ ถ้าดูอัตราเร่งหนืดมานิดนึงมันจะว่ากันไม่ได้นะ ในรถทุกมาเต็มพิกัดเลยนะฮะ ก็เสียงอารมณ์ประมาณสปอร์ตสปอร์ตนุ่มๆนะครับ ไม่ดังเกินนะฮะ เอาเรียกว่ารับหญิงทองหล่อก็โอเคนะ ประมาณนี้ สนใจนะครับ G8 นะฮะ หรือ Accord ทุก gen อยากทำชุดท่อคู่สูตร Euro Art Exhaust นะฮะ มาที่ Art ท่อซิ่งเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ คันนี้มาไกลจริงๆเลยอีกหนึ่งคัน